พี่น้อง แม่นมอาจ กำลังถ่ายรูปให้ลูกชาย ป๊าด มาไล่ลูกข่อยมาหลายแท้เมื่อนี่ ปาดที่โท ปาดคือหลายเถอะลูกคือดกคักแท้มือเนี่ย จากไสเนี่ยมาหลายคักแท้ จากอิตาลีก็มี แม่เอบี แม่ปานีออสเตรเลีย พี่ชมพู่กำลังใจ โอ้หลายหลายหลายหลากหลายกำลังใจหลายอันนี้กำลังใจจากสงขลาคนตายมีหอดคนตายคนตายก็มีกำลังใจจากอิตาลีโอ้หลากหลายหลากหลายขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณ ครับผมขอบคุณมาลัยน้ำใจแล้วก็ทิปหน้าเวทีที่มอบให้บังลากาฟิวคนนี้คนรอรอฝากพี่น้องเบิ้งแง่งในเด้อครับเด้อเฮ็ดผมเองสิพวกนี้ก็ได้ มื่อนี้เวลาเฮ็ดผมเองบอกเออเออเก่งแล้วเก่งแล้วคนน่ะรอแล้วลูกพ่อใหญ่บอยลูกพ่อใหญ่บอยก็เก่งก็พ่อใหญ่บอยนั่นละ ไปครับเปลี่ยนชุดได้แล้วครับผม ไปแล้วพี่น้อง ลากาฟิวซุมื้อนี้เพิ่นหัวจักแบบว่าซอยเหลือตัวเองเป็นแล้วทุกอย่างคือ ลงมาก็ต้องมาถอดชุดแล้วก็มาใดใดชุดตัวเองคือใดชุดเองนี่คือทำให้ชุดแห้งช่วยเหลือตัวเองนะคะพี่น้องค่ะค่อยเป็นค่อยไปแล้วฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยค่ะเด้อบ๊ายบาย